มันก็จะมองเราอีกอย่าง รู้ว่า
อ่าวันนี้เมนูเลี้ยงน้องๆนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะจ๊ะในนี้ตอนนี้ไข่เราก็ได้ที่แล้วเราเจียวกระเทียมแล้วเราก็มีปลาหมึกกรอบมันก็มีเนื้อไก่แล้วพอหอมเหลืองได้ที่เราก็เอาเส้นลงเส้นลงพี่พี่จ๊อกเอาลงครึ่งเดียวก่อน เอาลงครึ่งเดียวก่อนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะจ๊ะ อ่าเสร็จแล้วเครื่องปรุง เครื่องปรุงพี่จ๊อกขอ
หนังป้าย
มีผงอ่ามีรสดี อ่าพี่จ๊อกหยิบมาเลยมี
ไอ้เอายอดสะเดาสะเดามา
น้ำตาล
ไหว้เหรอมีก็ยอดสะเดานะ
มีซอสภูเขา มีซีอิ๊วขาว
ไหว้หมดเลย
แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะจ๊ะ ใครหิวแวะมาได้นะจ๊ะที่ ครัวข้างสภ.ครัวข้างโรงพักครัวดาบฝ้าย